สวัสดีครับ มาพบกับ Money Channel นะครับ วันนี้ Money Channel มีเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับทำเสร็จปั๊บ สามารถรับเงินได้ทันทีนะครับ 15% ของยอดที่เราทำกำไรได้ ก่อนอื่นให้เราไปทำการสมัครกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวจะมีลิงก์ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพูดถึงลิงก์นะครับ ลิงก์นี้จะมีเพียงแค่ลิงก์เดียวเท่านั้นนะครับ ที่มาจากลิงก์ของบริษัทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง LINE แอดนะครับ ไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปนี้นะครับ เมื่อเราทำการส่งเรื่องให้ทางแอดมินไปแล้วนะครับ แอดมินก็จะให้ user นะครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็ password มาให้เรานะครับ ให้เราทำการใส่กันเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่ password ให้เรียบร้อยครับ แล้วก็กดเข้าระบบได้เลย เมื่อเข้ามาระบบมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับ เขาบอกว่าทองเนี่ยเขาจะปิดนะครับให้บริการทุกวันเสาร์จนถึงวันจันทร์นะครับ ตั้งแต่ตี 3นะครับจนถึง6โมงเช้านะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรจากที่นี่ได้นะครับ ด้วยเหรียญบิตคอยน์เท่านั้นนะครับ และระบบนี้นะครับ ถ้าเราแพ้ 6 ครั้งนะครับ ให้เราติดต่อทางแอดมินไปโดยตรงเลยนะครับ เพื่อที่เขาจะเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ของยอดเงินประกันนี้เอง ซึ่งแต่ละคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ระบบจะมีเครดิตให้อยู่ที่ 565 ดอลลาร์นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ตามที่ผมบอกเห็นไหมครับ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยระบบจะเปิดให้เราทำการเทรดแค่บิตคอยน์เท่านั้น อย่ามาพูดถึงนะครับ ระบบเทรดนี้จะเป็นเพียงการอ้างอิงนะครับ จากตลาดคริปโตเคอเรนซีจริงนะครับ อันนี้วันเสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดบิตคอยน์ส่วนจันทร์ถึงศุกร์นะครับ เขาจะเปิดตรงนี้ให้นะครับ เสาร์อาทิตย์เขาจะหยุด โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ เราสามารถจะกดตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ เพื่อเข้าไปเล่นกันจิ้มเลย จากนั้นเราก็จะเห็นหน้ากราฟแบบนี้นะครับ รูปแบบนี้เขาจะให้เราทำการเทรดนะครับ ระหว่างขึ้นหรือลงนะครับ ถ้าขึ้นเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะครับ ถ้าลงนะครับจะกลายเป็นสีเขียว อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นแบบแนวขึ้นนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ระบบเขาจะให้เราเล่นในรูปแบบของเงินประกันเท่านั้นนะครับ ให้เรามาถึงนี่ปั๊บ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ จิ้ม3ขีดครับ เพราะเงินของเรานะครับอยู่ที่ 565 ดอลลาร์ เราก็ต้องเล่นตามสูตรนี้นะครับ ก็คือเรากด 0.9 นะครับ คือ step แรกเอาวิธีการเล่นนะฮะ ถ้าเราชนะให้เริ่มต้นอยู่ที่ 0.9 ถ้าแพ้ให้กดต่อนะครับ 3.15 แล้วก็แพ้อีกกด 9 นะครับ แพ้อีก 22.77 นะครับ เมื่อชนะปั๊บกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับ ทำแบบนี้ครับตามสูตรนะครับ แต่ถ้าเราแพ้ไปถึงรอบที่ 6 รอบต่อไปให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับ เพื่อที่เขาจะรีบมาประกันเงินให้เรานะครับโอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค ขาขึ้นนะครับ กดยืนยัน แล้วก็รอนับถอยหลัง 30 วินาทีนะครับ โอเคเราเริ่มที่ 33,806.5 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้นะครับผลของเราเนี่ยยังติดลบนะ แล้วให้ดูตรงนี้ 1.74 กับ 1.75 นี่อันนี้ยังไม่ขึ้นฮะ ต้องให้มันขึ้นกว่านี้ฮะ 92 ยังไม่ได้ครับ ถ้าแพ้นี่ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ยังติดลบ 0.90 นะครับ ยังเป็นแนวลงนะ ก็ถือว่ารอบนี้เราแพ้ 1 รอบแล้วนะครับ ทีนี้ต่อไป เรามาดูต่อ อันนี้มันลงนะครับ โอ้โห ลงดิ่งเลยครับ ดิ่งเลยนะ เดี๋ยวเรารอจังหวะนี้แล้วครับ มันลงมาแล้ว เรารีบกดเลย ต่อไปก็เป็นอันนี้นะครับ 3.15 ครับ รอบที่2นะเราก็มารอ ครับ นับถอยหลังกันไปนะครับ นับถอยหลังนะครับ ช่วงเราวันนี้รอกันก่อนนะครับ ว่าเราจะได้ตกอยู่ที่ราคาที่เท่าไหร่ อันนี้คือเราจะเสียเวลาตรงนี้ครับ 30 วิเนี่ย จะรอในการเข้าออเดอร์นะครับ ระบบนี้นะครับฟรีนะครับ เราเล่นกันฟรี เป็นช่วงกำลังทดสอบระบบเท่านั้นนะครับทีนี้เราได้มาแล้วครับ ในช่วงราคาที่ 33,787 ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้มันขึ้นไปแล้วเห็นไหมฮะ ขึ้นไปแล้วครับ แล้วตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยสังเกตนะครับ นี่เป็น 5 ดอลลาร์เห็นไหมฮะ ต่อให้มันขึ้นยังไงนะครับ คือเราจะได้ตามอัตราส่วนที่เราลงเงินไปนะครับ 3.15 ตามสูตรเลย อันนี้ 10 วินะครับ ดันขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้น ขึ้น อย่าลงมานะ ขึ้นไป ขึ้นไป 4 3 2 1 0 ชนะครับ อันนี้คือชนะแล้ว นะครับ เมื่อเราชนะปั๊บเดี๋ยวมาดูกันต่อ ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะ อันนี้ให้เดากัน เพื่อนๆว่าขึ้นหรือลงครับ ขึ้นหรือลง ขึ้นลง ขึ้น โอ้โห มันขึ้นซะน่ากลัวเลยนะ มันจะลงไหมเนี่ย มองมันเป็นเหวเลยผมเดาขึ้นต่อนะ เริ่มต้นใหม่นะครับ 0.9 นะครับ ในระดับของประกันนะฮะ กด นี่คือวิธีการเล่นนะครับ ตอนต่อไปนะครับ วิธีการถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง เมื่อเราเล่นจนครบ 11 ครั้งนะครับ ระบบจะแจ้งว่าการเล่นของคุณสิ้นสุดลงแล้ว นะครับ ระบบจะแจ้งอย่างนี้นะฮะ เมื่อสิ้นสุดแล้วนะครับ ให้เราติดต่อทางเจ้าหน้าที่นะครับ ทาง LINE แอดที่ผมให้ ลิงก์ใต้ล่างนะครับ ทีนี้มาดูลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้เราเข้าที่ออเดอร์ 33,794 ดอลลาร์นะครับ และก็ตอนนี้มันกำลังลง นี่ดันขึ้นมานี่ 0.9 1.53 เห็นไหมฮะ ดันขึ้นไป ดันขึ้นไป ยังลงอีกนี่ขึ้นนะ ขึ้นแล้วนะ 1.53 นะ ตามราคาเรทนะครับ 0.9 เห็นไหมครับ เล่นได้ 11 ครั้งเท่านั้น แล้วก็ยอดที่เราเล่นได้นะครับ เราจะได้หาร 15% นะครับ ก็จะเป็นยอดสุทธิที่จะโอนเงินให้เรานะครับ ย้ำนะครับ เราได้เงินฟรีนะทีนี้มากน้อยอยู่ที่ว่าเราเล่นได้เยอะหรือแพ้นะครับ ยิ่งได้มากเนี่ยเราก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์มากนะครับ ส่วนขั้นตอนการถอนเงิน เมื่อระบบแจ้งว่าเราถึงขีดจำกัด ให้เราสามารถติดต่อแอดมินไปได้เลยนะครับ เพื่อรับเงิน ครับ และนี่ก็คือยอดที่เราเล่นได้นะครับนำไปหารอีก 15% นั่นก็คือรายได้ของเรานะครับ เข้าบัญชีเรียบร้อยครับ